สวัสดีครับกับพิชิต CEEMEAGAME วันนี้อยู่กับศศิภาพร จันทวิสูตร เดินทางลัดฟ้า ลุยลีกเวียดนามกับทีมเจเลซิมโก้ไทบิน น้องออมสินได้ลงสนามในช่วงปิดเซตสาม เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนลูกยางเวียดนาม ทั้งตบทั้งเสิร์ฟ รุนแรงแบบดุดันไม่เกรงใจใคร ไปรับชมกันเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พี่ตั้งใจทำ ลาไปก่อน สวัสดีครับ